ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ปรับระดับดินอีกแล้วครับผม วันที่หนึ่งเมษายนปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับ ปรับระดับดินเพื่อการวางแผนปลูกใหม่ครับให้ความเสมอของ พื้นดินครับ ปรับแล้วครับวันนี้พรุ่งนี้ก็จะปลูกแล้วครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนเมษายนพศสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดโชคดี ดีใจด้วยนะครับผมขอให้โดนรางวัลใหญ่ๆนะครับ ชมไปร่วมกันครับ
ลากแล้วครับ ปีนี้ปีพศหกสิบเจ็ด อ้อยปีพศหกเจ็ดกับปีพศหกหก ตัดไปแล้วครับตอนนี้ก็คือลากปรับดินจะปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันครับแดดร้อน ปีนี้ปีหก เจ็ดนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายน พี่เพื่อนๆท่านใดโชคดี ก็ดีใจด้วยเด้อครับ ขอให้รางวัลแจ็คพอตใหญ่ๆนะครับสาธุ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 ครับ ขอให้รวยขอให้รวย ตอนนี้ลากครับผานลากผานปรับระดับดิน ลากผานหลังนะครับไม่ใช่ลากผานหน้า ครับ ฝุ่นฟุ้งเลยครับพี่น้อง ฝุ่นฟุ้งเลยครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ
ฟุ้งเลย
ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือน แล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นก่อนใครๆด้วยนะครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับไปเจอกันวันที่ปลูก วันพรุ่งนี้ครับ